กลับมาเบรกนี้เรามาดูแล้วก็มาเช็คดวงกันแบบมีสติกันหน่อยช่วงปลายปีนี้หมอไก่เขาทักมาแล้วคุณผู้ชมค่ะดาวพฤหัสย้ายแบบอุ้ยกระทบแน่นอนสิบสองราศีแต่ว่าจะดีหรือจะร้ายเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
โดนกันแน่ๆนะคะเปลี่ยนแปลงกันมาตั้งแต่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมาจะยาวไปจนถึงห้าธันวาคมราศีไหนเป็นยังไงกันบ้างไปฟังหมอไก่ พ.พาทินีค่ะ
ชาวราศีเมถุนนะคะตอนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โล่งอกโล่งใจเพราะว่าพระราหูย้ายออกจากดวงนะคะแต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบดีใจอย่าเพิ่งรีบเฮนะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีที่เล็งดวงชะตาอยู่เนี่ยย้ายย้ายไปอยู่ที่ภพมรณะก็หมายความว่าผู้ใหญ่ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเต็มที่อ่าใช่ค่ะแล้วดาวเสาร์เนี่ยยังเล็งดวงชะตาอยู่นะคะเล็งไปถึงวันที่ห้าธันวาคม อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ดาวเสาร์เล็งก็จะหมายถึงว่าในช่วงระยะนี้ชาวราศีเมถุนเนี่ยก็แบบจะเจออุปสรรคเจอกับปัญหาบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วก็มีราศีที่ดวงดีนะก็คือชาวราศีธนูฐานะมั่นคงมากขึ้นจะมีโอกาสทางการเงินมีเงินเข้ามามากขึ้นอีกราศีหนึ่งก็คือชาวราศีมีนนะสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยก็เป็นเกษตรสลับสลับเรือนเหมือนกันก็คือหมายถึงว่าดีทั้งเรื่องงานและก็ดีทั้งเรื่องเงินโดยก็คืองานเนี่ยถ้าสมมติว่าหวังอะไรไว้ก็มีโอกาสที่จะสมหวังนะส่วนในเรื่องเงินเนี่ยโอ้โหก็มีโอกาสทางการเงินเข้ามามากขึ้นมีโอกาสได้โชคลาภ
ซึ่งราศีธนูก็คือ
ใครอ่ะ
เอาเธอไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ฉันพิจิตร
เอาเหรอ
แม่มั่ว
เอาเป็นว่าก็นั่นแหละค่ะระมัดระวังทุกราศีคุณผู้ชมค่ะ